โอเคครับเพื่อนๆ อยากจะให้ดู setup ของผมก่อนที่ผมกำลังจะขึ้นงานจริง กระจกทั้ง ทุกบานเนี่ยผมทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ตรงผิวสัมผัสมันนะฮะที่จะต้องยิงซิลิโคนเนี่ยผมทำความสะอาดเรียกว่า เลี่ยมเลยนะครับ จะสังเกตดูว่าเวลา setup เนี่ย ทุกมุมเนี่ยผมตัด เทปกาวไว้ก่อนเลยนะครับ รอเลยมุมหนึ่งต้องใช้สองแผ่นเนี่ยผมก็จะแปะรอไว้เลย นะครับ เพื่อให้ไม่เสียเวลานะครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ยที่จำเป็นต้องมีอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือพวกน้ำสบู่นะครับ อยู่ตรงนี้ ผมก็จะมีใช้เกียงด้วย แล้วก็ใช้นิ้วปาดด้วยนะครับ แล้วก็มีผ้าที่จะใช้เช็ดทำความสะอาดพวกซิลิโคนที่เปิดเกียงอะไรพวกนี้นะฮะ ผมก็จะเตรียมไว้อยู่ใกล้ๆมือเลย เพื่อที่เวลาใช้จะได้สะอาด เดี๋ยวทีนี้ก็ คงจะ ยิงซิลิโคนแล้วก็ขึ้นงานให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันนะครับ ไปรับชมกันครับ และในตอนนี้นะครับ ความบรรลัยแรกก็กำลังจะเกิดขึ้นนะฮะ สังเกตดูนะครับเพื่อนๆ เก้าอี้หมุนได้นะครับ ในใจผมคิดเลยว่าชิบหายแล้วกูจะทำไงดีวะเนี่ย แต่คิดว่าก็ต้องไปต่อนะครับ เพราะว่าซิลิโคนผมยิงไปแล้วนะฮะ ยังไงก็หยุดไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวมันจะแห้ง ตรงมุมนี้เนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูนะฮะ ปกติผมไม่ยกขึ้นนะฮะ แต่ก็จำเป็นต้องยกแล้วฮะ เพราะว่า เออมันหมุนตามตามเรามานะครับไม่สามารถทำอะไรได้ แนะนำเพื่อนๆวางกระจกอยู่บนพื้นที่ที่มันเรียกว่า stable นะครับ มัน ต้องต้องไม่เลื่อนนะฮะ การยิงของเรามันก็จะง่ายขึ้น โอเคครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะเริ่มปาดกาวด้านในนะครับ เมคชัวร์ว่าได้แปะเทปกาวตรงมุมทั้งสองมุมแล้วนะครับ เพื่อกันไม่ให้กระจกเนี่ย มันเลื่อนนะครับ เวลาเรามีแรงกด ปาดกาวขึ้นไปเนี่ย พยายามใช้มือประคองเหมือนที่ผมทำด้วยนะครับ อย่าให้กระจกมันเลื่อนนะครับงั้นก็ ความเรียบเนียนของเนื้อกาวเนี่ยมันอาจจะไม่ดีนะครับเราต้องคอยดูแล้วก็ที่สังเกตนะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นกระจกเจียคอมนะครับ เอ่อ เพื่อนๆจะเห็นว่าผมเนี่ยไม่ได้ใช้เกียงปาดเข้าไปตรงมุมนะฮะเพราะว่าเกียงเนี่ยมันมันค่อนข้างแหลมคมนะฮะเวลาเราปาดเข้าไปจนถึงมุมเลยเนี่ยมันจะเข้าไปกินเนื้อซิลิโคนที่อยู่ตามเอ่อรอยเจีย รอยเจียที่บากลงไปนะครับดังนั้นเวลาตรงมุมมันเนี่ย ผมก็จะใช้นิ้วแทนนะฮะเพราะไม่ให้ ตามที่บอกครับเกียงมันจะเข้าไป ขูดเอาเนื้อซิลิโคนออกมานะครับทำให้ไม่เรียบเนียนสวย อันนี้ก็ กำลังรูดออกนะฮะสังเกตดูว่านี่ขนาดแปะทับมันลงไปก็มันยังจะหลุดๆเลยนะฮะแต่ก็ให้รีบดึงต่อไปนะครับช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญนะครับเวลาเราปาดเสร็จแล้วเนี่ย เทปกาวให้รีบดึงออกเลยนะครับ จะสังเกตว่าผมไม่รอแปะแผ่นหนึ่งนะฮะผมรีบดึงออกเลย เพื่อให้ ซิลิโคนเนี่ยมันยัง ไม่แห้งตัวนะครับจะได้งานที่เรียบเนียนโอเคจะสังเกตเห็นว่าการแปะเทปกาวของผมเนี่ย ผมลอกออกหมดแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่า ยังจะมีเทปกาว อีกสามด้านนะฮะที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับรองรับการปาด กับกระจกแผ่นสุดท้ายอยู่ ไอ้ที่ขั้นตอนที่ผมบอกเพื่อนๆตั้งแต่ตอนแรกว่าเออเราต้องแปะเทปกาว step หนึ่ง สอง สามยังไงก็เพื่อเหตุเหตุนี้นะฮะ เพื่อนสังเกตเห็นว่านี่ฮะแผ่นที่สุดท้ายผมยังไม่ได้แปะแต่ยังมีเทปกาวรองอยู่ทั้งสามด้านนะครับทั้งๆที่เรารูดทุกอย่างออกไปแล้วนะครับ เป็นเพราะเหตุนี้นะครับ และเนื่องจากผมวางกระจกบนเก้าอี้ที่หมุนได้นะครับ ความบรรลัยที่สองก็กำลังจะเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่ผมยิงซิลิโคนเนี่ยด้วยความทุลักทุเลมาโดยตลอดเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ผมถึงต้องเอาขาเนี่ย มาค้ำกระจกเอาไว้เพื่อไม่ให้มันหมุนนะฮะมันเป็นความยากลำบากมากสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยหลังจากที่เรายิงไปแล้วเนี่ยเราลากไปเนี่ยจริงๆแล้วปกติเราผมจะลากไปได้อ่ะสักหนึ่งนิ้วแล้วเนี่ยแต่เนื่องจากองศากระจกมันเปลี่ยนนะฮะจากหนึ่งนิ้วเนี่ยผมลากได้แค่ครึ่งนิ้วเองเพราะว่ากระจกมันหมุนตาม ทำให้ซิลิโคนเนี่ย หมดนะฮะซิลิโคนหลอดหนึ่งไม่พอตอนนี้หมดแล้วนะฮะตอนนี้ผมต้องแก้ไขสถานการณ์โดยด่วนนะฮะโดยการที่ผมรีบวิ่งเข้าไปในห้องนะครับหยิบซิลิโคนอีกอันหนึ่งมาบากสี่สิบห้าองศาพร้อมใช้ทันทีนะฮะแล้วรีบวิ่งกลับมาทำต่อคือจังหวะที่เราต่อตู้ปลาเนี่ยอย่าให้มีอะไรมาขัดจังหวะเรานะครับเวลาเป็นสิ่งสำคัญมากซิลิโคนมันแห้งไวนะฮะดังนั้นเนี่ย รีบแก้ไขให้เร็ว สิ่งที่ผมทำตอนนี้เนี่ยคือผมต้องเอาเอ่อของแหลมๆนะฮะ คือผมใช้พวกหัวไขควงเนี่ยมาจิ้มลงไปในไอ้กระบอกซิลิโคนเพื่อให้มันพร้อมใช้งานนะฮะ ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องทำความสะอาดมันก่อน อย่าให้มีฝุ่น อย่าให้มีอะไรเนี่ยเข้าไปปนกันในเนื้อซิลิโคนของเรา ไม่งั้นก็ยิงออกมาปุ๊บมันก็จะมีเศษผงดำๆหรือว่าอะไรเนี่ยเข้าไปอยู่ใน เอ่อซิลิโคนเราด้วย ก็ทำให้งานออกมาแย่นะครับ ตรงนี้ก็ต้องระวัง ตรงนี้เพื่อนๆอย่าทำตามนะครับ ผมข้ามขั้นตอนนะฮะ จริงๆแล้วผมต้องแปะเทปกาวก่อนที่ผมจะปาดด้านในนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยผมลืมนะครับ ผมไปปาดก่อนแล้วผมมาเดินมาเห็น อ้าวชิบหาย ผมยังไม่ได้แปะเทปกาว ก็เลยแปะเทปกาวไปนะครับ จริงๆต้องแปะก่อนที่จะปาดนะครับ เพื่อกันกระจกมันเขยื้อนตัวนะครับ โอเคครับเพื่อนๆจบลงไปแล้วนะครับกับผลงาน ก็จะประมาณนี้มี bubble บ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้ถือว่า แย่อะไรนะครับผม ค่อนข้าง happy นะครับ มาดูที่ฝั่งนี้ ไอ้พวกนี้ผมจะใช้คัตเตอร์คมๆเก็บงานทีหลังเลยนะตอนนี้ผมจะปล่อยมันไปก่อนเลยนะครับ นี่ฮะ ก็ถือว่า เนี่ยมี bubble อยู่บ้างนะครับแต่ผม ผมค่อนข้าง happy นะครับ ก็ โอเคครับ คือหลังจากนี้เนี่ยผมจะทิ้งเอาไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมง ทิ้งซิลิโคนไว้ให้แห้งยี่สิบสี่ชั่วโมง ตอนนี้ก็เป็นการ test น้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมจะเติมน้ำประมาณนี้เลย เพื่อ ทดสอบนะครับว่าตู้รั่วหรือเปล่าแล้วก็รับแรงตึง ในปริมาณน้ำสูงสุดได้หรือเปล่านะครับผมก็จะปกติผมจะทิ้งไว้อีก สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะเพื่อดูอาการรั่วซึมถ้าไม่มีเนี่ยผมก็จะ ไป step ต่อไปเลยก็คือทำความสะอาดขั้นสุดท้ายแล้วก็ติดฟิล์มหลังตู้แล้วก็ยกขึ้นชั้นเลย
แปะ
นะครับ
ฟิล์มขุ่นเลยนะครับพวกนี้ ผมซื้อจากพวก Shopee จาก Lazada อะไรพวกนี้นะครับเมตรละร้อยกว่าบาทอะไรพวกนี้ ไม่ได้ใช้ของแพงอะไรนะครับก็แปะเสร็จก็เรียกว่า ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะฮะอ่าจบลงไปแล้วนะครับกับคลิปการสอนต่อตู้ปลาสไตล์ Pan Aqua Studio ก็ต้องบอกเลยว่า ผมทำได้ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนก็ต้องต่อได้เหมือนกันนะครับมันไม่ได้ยากเลยแล้วก็ช่วยให้เราประหยัดเงินลงไปได้เยอะนะครับยังไงก็ฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเอ่อ ซิลิโคนเกรดพรีเมียมนะครับ จี อี เอส ซี เอส พันที่ผมขายอยู่นะครับสามร้อยบาทส่งทั่วประเทศนะครับถึงหน้าบ้านเพื่อนๆยังไงก็ โอเคครับมีคำถามอะไรเนี่ยก็เม้นเอาไว้นะครับผมจะมาคอยตอบคำถามนะครับปัญหาเกี่ยวกับการต่อตู้ปลาต่างๆนานา เอ่อวันนี้ก็ปิดคลิปก่อนเลยนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้นะครับยังไงก็วันนี้ Pan Aqua Studio ผม ขอตัวลาครับ